แม่แตงโมซัดกลับกติกพูดโกหก แฉแชทหลุดเบื้องลึก เล่าความจริงบนเรือ แม่แตงโมซัดกลับกติกพูดโกหก แฉแชทหลุดเบื้องลึก เล่าความจริงบนเรือ เผยวันเกิดเหตุบอกแตงโมไปกินข้าว แต่หลังจากกินข้าวเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ทำให้แตงโมไม่พอใจ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ นางภนิดามารดาของแตงโมนิดา เดินทางมาโรงพักเพื่อนำหลักฐานใหม่มาให้ตำรวจ นางภนิดากล่าวว่าตนมีเอกสารมาให้ตำรวจ และนัดกระทรวงยุติธรรม ยืนยันยังไม่ได้คุยกับกติกเลย และที่บอกว่าไม่สนิทกับแม่ แม่อยากถามว่าไม่สนิทกันได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ เอาลูกตนไปหากิน เวลาที่มีงานก็ไปด้วยกัน ตนยังแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เขาเลยส่วนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ไม่ได้เจอกติกด้วยซ้ำไป เขาพูดโกหกทั้งหมด ตนยังไม่เห็นเลยว่ากติกอยู่ตรงไหน ตอนประชุมเรื่องงานแตงโม เข้าไปดูศพก็ไม่เห็นกติกเข้าไป และที่กติกให้สัมภาษณ์ว่าตนดำน้ำไม่ได้เลยไม่ได้โทรหา อยากถามว่าใช่เหตุผลหรือ พอมีข่าวว่าตนพูดแรง ตนไม่ได้พูดคำหยาบ พูดจากความรู้สึกจริงๆ ตนเสียลูกไป อยากรู้ว่าทำไมตอนเกิดเหตุกติกไม่ติดต่อมานางภนิดากล่าวต่ออีกว่าทางคดีมีเรื่องที่ลึกกว่านั้นที่ตนพูดไม่ได้ เขาทำร้ายน้องโมจริงๆ ทำร้ายทั้งจิตใจและร่างกายในเรือ ไม่มีความจริงใจกับลูกของเรา ตนไม่เชื่อว่าแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ เพราะแตงโมใส่ชุดแคบ มันรัด มันปัสสาวะไม่ได้หรอก คนเราถ้าอยากจะพ้นผิด ควรพูดความจริง โทษจะได้ให้หนักเป็นเบา แต่นี่ยังโกหกอยู่เลย โกหกนักข่าวทั้งประเทศเรื่องกติกให้ตำรวจว่ากันไป เพราะตำรวจก็สงสัยอยู่ มีเรื่องที่ลึกกว่านั้นที่แม่ยังพูดไม่ได้ คนเราถ้าอยากพ้นผิดต้องพูดความจริง แต่ตอนนี้ยังโกหกอยู่ ตอนนี้แม่รู้ความจริงในใจกติกแล้ว ไม่เช่นนั้นกติกจะหนีหน้าทำไม คนที่ส่งมาให้ไม่ได้อยู่บนเรือ แต่เป็นเรื่องในเรือที่เกิดขึ้น โดยได้แชทนี้มาจากคนในเรือ เป็นแชทหลุด หรือคนไม่โดนจับอาจไประบายกับคนอื่นฟัง ก่อนข้อมูลหลุดออกไป โดยเชื่อว่าคนในเรือเกี่ยวข้องทั้งหมดนางภนิดากล่าวต่ออีกว่าตนได้รับข้อมูลจากบุคคลหนึ่งที่เชื่อถือได้ เป็นเพื่อนสนิทที่เรียนหนังสือมาด้วยกัน เขาส่งเอกสารมาให้ เป็นแชทข้อความที่เชื่อถือได้ ก็จะนำเอกสารนี้มาให้ตำรวจดู วันเกิดเหตุเขาบอกแตงโมว่าไปกินข้าวกัน แต่หลังจากกินข้าวแล้วเป็นอีกเรื่องนึง ซึ่งเรื่องนี้ทำให้แตงโมไม่พอใจ ทำให้ไปนั่งท้ายเรือ แล้วมีปัญหาขัดแย้งกันในเรือ ไม่ยินยอมประมาณนี้ ถ้ารู้แบบนี้แตงโมไม่มาแน่นอนลูกสาวของกติกก็ไม่ใช่ลูกบุญธรรมของแตงโม เพียงแต่ที่ผ่านมาครอบครัวเรารักและเอ็นดูเด็กคนนี้มาก ช่วยเหลือและส่งเสียเข้าโรงเรียนดี เรื่องนี้คนที่จะพูดโกหกก็คือกติก และรอให้ความจริงออกมา ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด